ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนชัยภูมินะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบนี้นะคะ เลขหลักร้อยเพิ่นมี0มี2มี3มี6มี7เน้นที่เลข7เลขออก202นะคะกับเขาเลข2นะคะเลขติดบนของเพิ่นให้6กับ7มันออก66ล่างนะคะ สำหรับเลข3ตัวเพิ่นให้227เลขออก220หรือ202นะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้พอเราก็ให้มาแล้วเลขติดบนกับเลขหลักร้อยนะคะแล้วเพิ่นก็ให้เลขติดหลัก10ล่างหลัก10ล่างเพิ่นบอกว่าเขามาแล้ว15งวดซ้อนยังบ่ทันหลุดเลยนะคะเพิ่นย้อนหลังเบิ่งงวดนี้เพิ่นก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะเลขหลัก10ล่าง15งวดยังไม่หลุดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่16นะคะถ้าเขานี่จะ เป็นงวดที่16จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมิ งวดวันที่16ตุลา2566นะคะ
โห
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงอยู่บ้านฝนตกบ่ค่ะ
อ้าวตกที่ตกที่บ่ตกอยู่นี่หรอเนี่ย
<laughs> บ้านนนทิยาตกน้ำท่วมซุมือเลย
เออ
เอานะ
น้ำท่วมหลายที
น้ำเต็มเลยพ่อท่วมทั้งไฮ่ท่วมทั้งนา
เงินบ่
ค่ะแนวทางของพ่อนี่ เลขหลักร้อยกับเขา
เออ
เลขติดบนล่างแต่ว่าเลขหก
มันเบิ้ล
มันไป มันเบิ้ลมันไปออก66ล่าง
เออมันเบิ้ลมัน บ่แตกจากกันระหว่างสองนั่นน่ะ
ค่ะ
สองกับศูนย์มันบ่แตกจากกันเนี่ย
แต่ว่า
ถ้ามัน
ให้227มันออกถ้ามันออก220นี่จะเข้า
220นะ มันบ่แตกถ้ามันแตกจากกันที่เป็น72มันบ่แตกมันออกมานำกันซ้อนๆเลย
ค่ะ <laughs> มานำกัน
เด็กมันบ่แตก
งวดนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
เฮ็ดแล้วเอาตัวนี้เอาเลขล่างไปพร้อมเด้อเอาเลขล่างไปก่อนเออ
ค่ะ เอาเลข
ลองดู
เอาแต่เลขล่างไปก้อนหรือว่าเอาอัน เลขหลักร้อยนำบ่ค่ะ
ครับครับหลักร้อยกับเลขติดบนไปพร้อมกันแต่ว่าที่จับผู้ที่หลังเลขบน
อืม
นั่นละ
ค่ะ
เลขก่อนมันก็เข้าจังหวัดเลขหลักร้อยอันเลขล่างมัน หลักสิบมันเข้ามา15งวดแต่ย้อนขึ้นเบิ่งว่า
หลักสิบล่างบ่ค่ะ
ครับหลักสิบล่าง15งวดฮอดที่16แล้วเบิ่งแต่ฮอดที่6มันสิเข้าเฮ็ดย้อนขึ้นเบิ่งว่า
หลักสิบ
หลักสิบยึดยะลูกเดียว
หลักสิบ
แต่เป็นเลขสี่ตัว
หลักสิบล่าง
นั่นล่ะหลักครับ หลักสิบล่าง ย้อนขึ้นเบิ่ง นั่นล่ะ ที่จับคู่พร้อมกันนั่นแหละหลักสิบไปเลยเลขล่างอ่ะ
ค่ะ
จับคู่แต่เลขล่างไปก่อน ลองเบิ่งฮอด เพราะมันเดินดี15งวดนะงวดที่6มันคือเขามันแต่ว่าต่อไปแป๊กมันจะเดินหรือผู้เดินเท่านั้นแหละ
มันมา15งวดแล้วบ่พ่อหลักสิบล่างน่ะ
ครับครับ15งวดครับ
15งวดแล้วถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่16
ครับย้อนขึ้นเบิ่งว่า
บ่พอแล้วอยากเอามาลองเบิ่ง
จะเดิน ต้องลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ถ้าเกิดมันเดินต่อไปก็บอกบ่ถึกแล้ว
ค่ะค่ะ
ถ้ามันเดินยาว เอาทางร้อยเด้อ
ค่ะหลักร้อยค่ะ
พร้อมแล้วบ่
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
2
หลักร้อยมีสอง
3
มีสาม
4
มีสี่
6
มีหก
8
แปด
ครับ
เน้นตัวใด
เน้น สองเลยสองกับสามกันเลยเบิ้ง
เน้นเลขสองกับเลขสามหลักร้อย เลขติดบนเด้อค่ะพ่อ
เลขติดบนนี่ เอาไป ที่ตัวเนาะทุกๆนะ
ค่ะ
ติดบนมี1
มีหนึ่ง
2
มีสอง
3
มีสาม
4
มีสี่
ครับเนี่ยติดบนเนาะ เลขติดบน อันนี้
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่บ่ได้เน้นตัวใดแม่นบ่ค่ะ
บ่เน้นนะครับมันจับคู่ก่อนไหม
ค่ะ
ที่จับคู่ก่อนนั่นเอาแต่เลขติดบนไปก่อนกับเลขแล้วก็กับเลขล่างเด้อ
ค่ะ หลักสิบล่างแม่นบ่ค่ะ
หลักสิบล่าง
ค่ะหลักสิบล่าง
นี่ ครับหลักสิบล่าง อย่างเดียว พร้อมแล้วบ่
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
มี4
หลักสิบล่างมีสี่
0
มีศูนย์
7
มีเจ็ด
9
มีเก้า
10ล่างอย่างเดียว เดินมาแล้ว15งวด ย้อนคืนดู
เขาสิบห้า
เน้นที่เน้นในสองคู่เด้อ
ค่ะ
ที่เน้นสองตัว หลักสิบมันมี 0 กับ 7
หลักสิบล่างนี่มีเลข 0 เน้นเลข 0 เน้น 0 กับ 7
เน้น 0 กับ 7 นี่แหละ สองตัวนี่แหละ
แล้วมื้อนี้จะจับคู่ล่างให้บ่ค่ะ
ครับ ครับ สิจับคู่ล่างให้นะ
เอาล่าง
พร้อมแล้วบ่
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
05
05
00
00
77
77
เท่านั้นแหละครับ สามคู่
สามคู่นี่เน้นคู่ใดคะพ่อ
อ้าว มันคือกันตะเบิ้ล ผมคิดว่าเบิ้ลเหรอ เอาปล่อยรถสามตัวเนาะ
อ๋อ บ่ได้เน้นชุดใด
ครับ มันสามตัวนึงดอก มันบ่ได้กลับดอก
สรุปว่าหมดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ มีเท่านั้นสามคู่ มันบ่ได้กลับ เพราะว่าซั่นน่ะ
อ๋อ หนูทวนจักหน่อย แนวทางของอาจารย์คนชัยภูมิ งวดวันที่ 16 ตุลา 2566 เลขหลักร้อย พ่อให้ 2 กับ 3 มี 4 มี 6 มี 8 เน้นเลข 2 กับเลข 3 หลักร้อย เลขติดบน ติดบนมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 เลขหลักสิบล่าง มี 4 มี 0 มี 7 มี 9 เน้นที่เลข 0 กับเลข 7 จับให้ล่าง เลขจับคู่ล่างมี 05 00 77 ให้น้ำหนักเท่ากัน ตรงกันบ่คะพ่อ
ครับ ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ ใกล้ๆ นี่จังจะให้เลขจับคู่บนแม่นบ่ค่ะ กับเลขสามตัวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆ ที่ให้แนวทางวันนี้ ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมินะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ในคลิปนี้มันมีแต่เลขสองตัวล่างนะคะ เลขสองตัวบนเพิ่นยังบ่ทันให้มานะคะ อาจจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ จดไว้แคปหน้าจอ ให้จับให้ล่าง เลขจับคู่ล่างมี 05 00 77 ให้น้ำหนักเท่ากัน ตรงกันบ่คะพ่อ
ครับ ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ ใกล้ๆ นี่จังจะให้เลขจับคู่บนแม่นบ่ค่ะ กับเลขสามตัวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆ ที่ให้แนวทางวันนี้ ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมินะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ในคลิปนี้มันมีแต่เลขสองตัวล่างนะคะ เลขสองตัวบนเพิ่นยังบ่ทันให้มานะคะ อาจจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ โอ้ย ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง อ้าว โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เสียงฝนตก เสียงเข้าทางโทรศัพท์นะคะ ตำไทยจะดังแฮงจักหน่อยนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ